เอามาดูมาดูอาการ การทำงานนะครับของ ระบบนำปืนกลับนักเรียน กระบอกสูบรับแรงกระแทกนะครับแล้วก็กระบอกสูบนำปืนกลับนะเมื่อปืนถอย กระบอกสูบรับแรงกระแทก นะครับจะถอยตามมานะครับแล้วก็รีดน้ำมัน
ไม่หมดแล้วครับ
เชิญเชิญ รีดน้ำมันผ่าน stuffing block นะครับหรือเขาเรียกว่าอะไร หีบเชื่อมต่อการไหลของน้ำมันนะซึ่งควบคุมการไหลของน้ำมัน ตัวหีบเชื่อมต่อการไหลของน้ำมันเนี่ยมันจะมีลิงก์ควบคุมการไหลของน้ำมัน นะครับ ให้ไหลให้น้ำมันเนี่ยไหล นะครับผ่าน เข้าไปในกระบอกสูบ นำปืนกลับ นะครับแล้วก็อัด นะก๊าซไนโตรเจน ไปด้านหน้า ซึ่งน้ำมันเนี่ยมันจะไหลกลับเนี่ยมันจะไหลแบบ ไหลกลับได้สะดวกได้เร็วเพราะว่ามีลิ้นควบคุมการไหลของมัน เมื่อปืนถอยสุด นะถอยจนสุดแล้ว นะจะกลับเข้าที่ข้างหน้า ก๊าซ ไนโตรเจนที่ถูกอะไรครับ ถูกบีบอัดอยู่เนี่ยก็จะขยายตัวดันลูกลอย กลับนะพร้อมกับอะไรครับ นะครับดันน้ำมันกลับเข้าไปในกระบอกสูบรับแรงกระแทก แต่ตอนไหลกลับของน้ำมันเนี่ย มันจะไหลกลับช้าเพราะว่าไอ้ตัวลิ้นควบคุมการไหลของน้ำมันที่หีบเชื่อมต่อการไหลของน้ำมันเนี่ยมันจะเปิดให้น้ำมันไหลออกนิดเดียว นะครับมันก็เลยทำให้การถอย เอ่อการกลับเข้าที่ข้างหน้าของปืน นะครับเป็นไปอย่างนุ่มนวล นะ นะเป็นไปอย่างนุ่มนวลนะช่วยนำส่วนถอยของปืนกลับเข้าที่ข้างหน้า นะครับอย่างนุ่มนวลนะครับแล้วก็ไม่กระแทกจนเกินไป เข้าใจไหม นะครับนะอันนี้คือส่วนของการนำปืนกลับแล้วมันช่วยรับแรงถอยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไง นะก็คือ ก๊าซไนโตรเจนตัวนี้จะเป็นดุลป้องกันอะไรครับ นะป้องกันการกระแทกไปในตัวนะครับขณะที่มัน นะครับ นะรีดน้ำมันกลับมาเนี่ยนะครับแล้วก็ดันลูกสูบลอยไปข้างหน้าเนี่ยตัวของอะไรครับ ตัวของก๊าซ จะเป็นตัว ป้องกันการกระแทกนะคือมันเป็นดุลป้องกันการกระแทกของมันไปในตัวใช่ไหม อันนี้คือการทำงานของมันในส่วนนี้เหมือนกันนะส่วนของระบบ นะรับแรงถอยก็เหมือนกัน นะครับตัวของลูกสูบนะก็จะถอยตามมานะครับแล้วก็รีดน้ำมัน นะครับนะตามมุมกระดกต่างๆนะถ้าในภาพเนี้ยจะเห็นเนี่ยก็คือ นะร่องสั้น นะมาตรงกับรูน้ำมันที่บ่าของลูกสูบแสดงว่าในมุมนี้ปืนจะถอย สั้นไปด้วยใช่ไหมครับอ่า เวลาปืนกลับไปที่ข้างหน้าน้ำมัน นะจากกระบอกสูบรับแรงถอยจะไหลเข้าไปในกระบอกน้ำมันสำรองตรงนี้นะครับไปเก็บไว้ นะแล้วก็จะบีบ นะบีบด้วย นะครับตัวแหนบตัวนี้มันจะบีบอัดไว้ ให้น้ำมันมีกำลังดันนะครับนะพอปืนถอย น้ำมันก็จะถูก นะครับดันกลับเข้ามาในกระบอกสูบรับแรงถอยก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ นะครับเป็นการทำงาน นะที่แยกส่วนกันแต่ทำงานไปพร้อมนะไปพร้อมกันนะครับไปพร้อมกัน นะครับ ส่วนต่อไปเครื่องช่วยให้ทางสูง เอาจดจด นะเครื่องช่วยให้ทางสูง มันเป็นตัวช่วยนะให้การกระดกปืนเบาพูดง่ายๆไอ้คำว่า ทำให้เกิด การสมดุลในการยกลำกล้อง นะก็คือทำให้ยกลำกล้องขึ้นเบาและก็ ง่ายนั่นเอง